Släkt som blom.
สวัสดีจ้า วันนี้มาเปิดคลิปตรงนี้เลย
Ja, det är bra.
เอ่อเราขออนุญาตเอ่อผู้ป่วยแล้วนะคะว่าเราขอถ่ายได้ไหม นางแบบว่านางเหมือนเป็น professional ดูแลต้นไม้ดอกไม้นะคะ ที่นี่ที่สวีเดนนะคะ ต้นไม้บางชนิดนะเขาไม่ได้ชอบน้ำเฉอะแฉะเหมือนที่ร้านน้องสาวนะ แต่มันก็อยู่ที่ว่าเราเลี้ยงยังไงนะ เห็นไหมคะ ร่วนซุยเชียแต่ก็มีเขาก็ให้น้ำนะคะ
Nej,
เพราะว่าช่วงนี้หน้าหนาวนะ
mindre.
ต้นไม้ก็เหมือนเขาจำศีลอยู่ แต่เขาก็ต้องการน้ำเหมือนกัน แต่เขาไม่ได้ต้องการเยอะนะคะ มีมาเยอะก็ตายนะเพื่อนๆ มีมาเยอะก็ตาย นี่จ้า มาเจอดอกอันนี้ สวยไหมคะ ดอกประมาณนี้เลย สีสวยมาก ชอบค่ะเพื่อนๆ ชอบ
Skinka.
ดอกงามมาก สวยด้วย และสีเนี้ยก็ยังไม่เคยเห็นนะ ผสมกันระหว่างสีแดงสีขาวออกสีชมพูอ่อนๆนิดนึงลายข้างในนะ สวยค่ะสวย เนี่ย นุ่นเคยได้อยู่ต้นหนึ่งนะ ต้นหนึ่งนานมาก แล้วอยู่กับนุ่นอ่ะเกือบสิบปีค่ะ ก็พักหลังๆไม่ได้ใส่ใจเขาบวกกับงานเราเยอะด้วยก็เลยอ่ะทิ้งก็ทิ้ง เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ดูแลนะคะ มันก็จะประมาณเนี้ยอ่ะเนี่ยอันนี้เขากำลังออกหน่อใหม่นะ ถ้าคนทำเป็นอ่ะ แยกออกได้เป็นอีกต้นหนึ่งนะ ถ้าเขาถ้าเขาไอ้นี่แล้วจะเป็นกับออกดอกมาแล้วก็จะเหมือนกับต้นข้างๆค่ะ จะมีแต่ใบเรียวออกมาอย่างนี้นะ สวยไหมทุกคนสะออนนี่นี่นี่จะมีอีกดอกหนึ่งเด็กสักพักก็จะบานจ้า สวยอ่ะ งามมาก เขาผสมอ่ะมนุษย์เนี่ยเนาะเนาะผสมซ้ายผสมขวาจนออกมาแบบสวย ขนาดนี้นะ นี่ประมาณนี้เลย ดู
Oavsett att det är
เนี่ย
inte julpynt.
เนี่ยค่ะ ถ้าเราไม่ดูแลเขานะ เขาก็จะประมาณนี้เลย ช่วงที่เขาจำศีลก็อยู่ประมาณนี้ค่ะ จะมีแต่ใบ เราก็หมั่นตัดใบทิ้ง แต่ก็เหลือไว้ใบสองใบพอได้เลี้ยงหัวนะจ๊ะ นี่ ต้น เอ่อ อะไรนะ ลิ้นมังกร ลิ้นมังกร สวยดีจ้ะ ลายงามเชีย อันนี้นางก็ไม่ได้ซื้อนะ นางแยกต้นเอาดู งามมาก นางแยกเองนะคะ นี่จ้ะ งามมากค่ะ น้ำเห็นไหมคะ ไม่ ไม่ได้ให้เยอะนะคะ ให้พอประมาณ ให้เขาแค่ เออ ไม่ตายอะไรประมาณเนี้ย เนี่ยค่ะ อันนี้คือนางแต่งกิ่งนะ ตัดใบออกให้หมดนะ แล้วก็น้ำก็ใส่ให้นิดเดียว เดือนละครั้งนะ อันนี้คือต้นมอนสเตอร์ กำลังโตค่ะ กำลังโต แต่นุ่นสำหรับนุ่นนุ่นคิดว่าเขาจะต้องอยู่กระถางใหญ่กว่านี้นะ เขาก็เลย เอ่อ ยังไม่แตกใบสวยนะ เขาต้องอยู่กระถางใหญ่กว่านี้นิดนึง มีไม้ค้ำนะคะ เนี่ยจ้า โอ้ยเห็นแล้วแบบตื่นตาตื่นใจเพื่อนๆ เป็นคนชอบมากชอบ ไม่รู้ทำไมแก่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ด้วยอายุหรือเปล่าก็ไม่รู้ หันมาชอบการปลูก การแต่งคือแบบประมาณนี้เลยอะสงสัยตามอายุนั่นแหละ ยอมแก่ยอมแก่นะจ๊ะ เนี่ยจ้า เอาความสวยงามมาฝากเพื่อนๆประมาณนี้เลย ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาทักทายนะคะ จะเก็บภาพสวยๆมาฝากค่ะ